รางวัล ดาราชายเจ้าบทบาทแห่งปี ML หนึ่ง เกรทวรินทร ปัญหาการ จากละคร พรหมลิขิต ช่อง สามHD ML สอง ชายชาตโยดม หิรัญยัษฐิติ จากละคร มาตาลดา ช่อง สามHD ML สาม ตู่นพพล โกมารชุน จากละคร ชีวิตภาคสอง ช่องวัน สามสิบเอ็ด ML สี่ ริว วชิรวิทย์ วัฒนภักดีไพศาล จากละคร มาตาลดา ช่อง สามHD ML ห้า เพชรโบราณิน จากละคร พนมนาคา ช่องวัน สามสิบเอ็ด ML หก ข้าวตัง ธนวัฒน์ รัตนกิจไพศาล จากซีรีส์ พระจันทร์มันไก่ ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ML เจ็ด เจด เจดพิพัฒน์ ตีระพรพัฒน์ จากละคร รักร้าย ช่องวัน สามสิบเอ็ด ML แปด หลุยเฮส จากละคร แม่โขง ช่อง เจ็ด HD ML เก้า เอิร์ธ พีรพัฒน์ วัฒนเศรษฐศิริ จากซีรีส์ หารักด้วยใจเธอ ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ML สิบ ชาคิด แย้มนาม จากซีรีส์ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม สัญญาสัญญาณ ช่อง True for You ร่วมโหวตร่วมเชียร์ดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบ ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน แล้วส่งข้อความผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด โหวตหนึ่งคะแนน ครั้งละ หก บาท หมายเลข สี่หกแปดเก้าหกหกหก โหวต สิบ คะแนน ครั้งละ หกสิบ บาท และคูปองบิ๊กโหวตหนึ่งใบ โหวตได้ ห้าสิบ คะแนน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook MAYA TV เปิดโหวตพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด